เรา จะไม่รู้จักชื่อตุรกีอีกต่อไปนะฮะเพราะว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขาใช้ชื่ออะไร องค์การสหประชาชาติหรือว่า UN เนี่ยนะฮะได้ประกาศเปลี่ยนชื่อนะฮะประเทศตุรกี เป็นตุรเคีย หนังกันนิดเดียวนะฮะ นายเมฟลุต คาวูโซกูเนี่ยนะฮะรัฐมนตรีต่างประเทศของตุรกีเปิดเผยว่าได้ส่งจดหมายถึงนายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการ UN เนี่ยนะฮะเพื่อจะขอจดทะเบียนชื่อประเทศใหม่ในภาษาต่างประเทศนั่นก็คือคำว่าตุรเคีย ซึ่งการเปลี่ยนชื่อดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ทันทีด้วย การเปลี่ยนชื่อจากตุรกีเป็นตุรเคียเนี่ยนะฮะก็เริ่มต้นมาตั้งแต่ฤดูหนาวปีที่แล้วเนี่ยนะฮะช่วงเดือนธันวาคม ซึ่งก็เหมือนจะเป็นการรีแบรนด์ประเทศในช่วงที่เงินเฟ้อสูงนะพุ่งสูงรวมไปถึงเผชิญกับปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยนะฮะ ทำให้ประธานาธิบดีเรเยป เตยิป เอร์โดกันเนี่ยนะฮะก็ประกาศเปลี่ยนชื่อประเทศเป็นตุรเคียนั่นเอง อย่างไรก็ตามนะฮะชาวเติร์กก็คือชาวตุรกีเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้จัก ประเทศตัวเองในนามตุรเคียอยู่แล้วนะฮะแต่ทั้งนี้ถึงจะรู้จักในนามตุรเคียเนี่ยแต่ก็ยังคงมีการใช้คำภาษาอังกฤษว่าตุรกีอยู่นะฮะอย่างกว้างขวางกันเลยทีเดียวนะฮะแม้แต่คนในประเทศของตัวเองด้วย แต่เดิมทีแล้วเนี่ยชื่อตุรเคียเนี่ยก็ได้มาจากผู้ก่อตั้งประเทศนะฮะ ผู้ก่อตั้งประเทศเขาตั้งชื่อว่าตุรเคียแต่ต่อมานะฮะเมื่อชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ยเขาก็ให้ชื่อใหม่ในภาษาอังกฤษนั่นก็คือตุรกีซึ่งนะฮะก็หมายถึงดินแดนของชาวเติร์กนั่นเอง เจ้าหน้าที่ตุรกีแล้วก็สื่อของรัฐเนี่ยได้ระบุว่ามันมีหลากหลายเหตุผลหลายประการนะฮะที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนชื่อในครั้งนี้หนึ่งในนั้นก็คือคำว่าตุรกีเนี่ยเมื่อเขียนเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันจะแปลว่าไก่งวงซึ่งเป็นสัตว์ปีกที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาสปีใหม่แล้วก็วันขอบคุณพระเจ้าของชาวคริสต์นั่นเอง ก็ต่อไปนี้นะฮะเราจะไม่รู้จักตุรกีกันอีกต่อไปนะฮะเราจะเรียกชื่อประเทศนี้ว่าตุรเคียแล้วนั่นเองคือทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะคำว่าตุรเคียเนี่ยก็ เป็นชื่อดั้งเดิมของตุรกีอยู่แล้วนะฮะเพียงแต่ในภาษาต่างประเทศเนี่ยเราจะเรียกเขาว่าตุรกีนั่นเองนะฮะตอนนี้เราต้องเรียกเขาใหม่แล้วนะฮะว่าเป็นตุรเคียนะฮะจำกันหน่อยนะฮะเผื่อจะไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ต้องบอกว่าตุรเคียนะฮะจะได้ดูทันสมัยหน่อยนะจากว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วนั่นเองนะฮะ นี่ก็คือเรื่องอัปเดตมาจาก การเปลี่ยนชื่อประเทศนะฮะทั้งนี้เองนะฮะเรื่องของการเปลี่ยนชื่อประเทศเนี่ยก็มีอยู่นะฮะไม่ใช่ว่าตุรกีเป็นคนเริ่มแรกอะไรอย่างนี้นะก็จริงๆก่อนอันนี้ก็เคยมีมาแล้วเช่นกันนะฮะ อย่างเช่นเรื่องของเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนจากฮอลแลนด์มาเป็นเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะฮะ ก็มีลักษณะคล้ายๆกันอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้วนั่นเอง นะฮะทั้งหมดนี้ก็คือรายการข่าวด่วนทันเหตุ